นาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับจากค่ายจุฬาภรณ์ท่านก็เดินทางมาถึงขณะนี้ท่านกำลังทักทายอยู่กับ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ศาสนาเจ้าบ้าน กาแมยิสอครับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดได้เรียนเชิญทางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
เป็นแต่อิหม่ามมุสลิมบางคนแหละถือว่าเป็นชาวของบ้าน ผม พิธีกรได้กล่าวว่าขอให้ผมต้อนรับ ท่านผู้การ
กิโล ข้าวสารถุงละห้ากิโลห้าถุง น้ำหวานสองลัง มีชาลิปตันสองกล่องนะครับแล้วก็โอวัลตินหนึ่งซองนะครับที่จะของตำบลอำเภอไม้แก่น แล้วก็อีกหนึ่งตำบลคือตำบลโคกเขียนของอำเภอเมือง ในวันพรุ่งนี้ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือก็จะไปจัดลักษณะนี้ที่อำเภอยี่งอทั้งหกตำบลเป็นการเตรียมต้อนรับเดือนรอมฎอน หลังจากที่เข้าช่วงเดือนรอมฎอนแล้ว ทางค่ายจุฬาภรณ์ก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมรอมฎอนนะครับทางผู้การท่านอาจจะไปไม่ครบทั้งเจ็ดสิบมัสยิด ที่มาในวันนี้นะครับแต่คิดว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือห้าอำเภอ ซึ่งรับผิดชอบทางจังหวัดปัตตานีสองอำเภอคืออำเภอสายบุรีกับอำเภอไม้แก่น ในพื้นที่ของอำเภอจังหวัดนราธิวาสสามอำเภอ นำโดยท่านนาวาเอกสมเกียรติผลประโยชน์นะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิก ดำน้องถิ่นผู้นำศาสนาครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ทางมาร่วมในกิจกรรมวันนี้ครับ
Saya pun tak tak pandai juga. Jadi orang mana faham tu minta lah buat baik. Terima kasih kelaka pada Tek Ime ataupun punam hak mari di hari ni dah. Jadi kapur Kasamo, Raja Mati, Lubuk Sawa. So you bila tadi dah saya pun tak ingat juga. Ujar ucap terima kasih belaka kepada orang mari tu.
ผมนายมามะจักรีสนิ